สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ได้ป้าได้ราดหน้าเด้อ มากินราดหน้านำกัน โอ้ ก็เฮ็ดกล้องไว้ก่อน มื้อนี้ได้ราดหน้า แซ่บๆ ยายกินข้าว เรียนทำราดหน้า ราดหน้าอยู่ของ หน้าบ่ล้าง น้องเอ้ย เมียซุมื้อ เอามาแต่แล้วเวียก ราดหน้าทะเลค่ะพี่น้อง ราดหน้าทะเลค่ะ มีกุ้ง มีกุ้ง 10 กว่าตัวพุ้น วันนี้ก็หอยยอ หอยจ้อ หอยจ้อหรือยังบ่ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ยอดผัก ใส่ผักคะน้า ก็แดงๆ นี่ก็แดงแดงๆ นี่ก็แดงๆ นี่แครอท มานำกัน มากินนำกันพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ยายเด้อ เมื่อยแฮง เมื่อยคุมื้อโลด กลางคืนบ่ค่อยได้นอน กลางคืนบ่ได้นอนแหม เมื่อย มาพี่น้องมากินนำป้าเด้อ แซ่บๆ นำกัน แซ่บเบิดล่ะป้าเฮ็ดอิหยัง แซ่บอยู่ผู้เดียวนี่แหละ ยายก็กินนำบ่ได้ เอาพี่น้อง โอ้ เผ็ด ใส่พริกป่นหลายโพด ซั่วข่อยสิเฮ็ดแล้วเนาะ โอ้ย ขออนุญาตสั่นขาเด้อพี่น้อง มีโต๊ะอยู่ป้าบ่มัก มักนั่งจั่งซี้ มักนั่งโต๊ะจั่งซี้ นั่นโต๊ะกินข้าวข่อย ข่อยบ่นั่ง โต๊ะอาหารยายนั่นล่ะ ข่อยฟิตอาหารยายแล้ว ข่อยก็มาเฮ็ด ไปเฮ็ดแนวกินข่อย มาเด้อพี่น้อง มากินนำป้า ยายข่อยไออีกแล้ว ยามข่อยกินข้าวนะ